ลงานสี่ไฟล่าสุดไม่ครบยกนะครับ สี่ไฟล่าสุดไม่ครบยกทั้งสี่ไฟครับจากทั้งหมด ยี่สิบยกต่อยแค่เพียงสิบห้ายกเท่านั้นครับล่าสุดน็อกทางด้านของรุกคาดมาครับ
อ๋อรู้เลยนะครับ มาคู่นี้เป็นมวยรอบมาบินด้วยนะเล็กๆร้อยสามปอนด์ เหนื่อยง่ายหายเร็วลุ้นเลย มารูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงน้ำเงินดำกว่าหน่อยนะครับสิงห์ชนะ ฝ่ายแดงเอาพันเอก ขยับขยับ
เอาละครับมา อ่าสายพริ้วแต่ว่าวันนี้ไม่หนีครับทางด้านของพันเอกเอาละครับ สิงห์ชนะวันนี้ก็ต้องบอกว่า เจอกระดูกชิ้นใหญ่ครับแข้งขวาหมัดขวาโอ้ย อ่าอย่าพลาดนะครับใครพลาดมีโอกาสหล่นแล้วครับสัญญาณเตือนครับ ดีว่าที่เป็นปลายปลายแข้งครับทางด้านของสิงห์ชนะ ที่ผ่านมาผลงานดีชนะมาตลอดครับแล้วน็อกมาตลอดด้วยครับสี่ไฟล่าสุด อ่าเนี่ยครับต้องบอกว่าชกแบบไม่ครบยกทั้งนั้นแหละครับ วันนี้เจอกับตัวเต็งเลยครับมาหมัดขวา ขวาเจอขวาอยู่แล้วครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ ใครเร็วกว่าใครหนักกว่าครับ พันเอกนี่เหลี่ยมดีลีลาผิวเชิงชกฉลาดครับ ไอ คิว อี คิว มีหมดทุกอย่างข้อค่าใหญ่ครับหมัดหนึ่งสองมา เอาละครับต้นๆต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วครับ
เอารู้เลยนะครับฝ่ายแดงเมืองกาญจน์น้ำเงินพัทลุงมาอายุไล่เลี่ยกันเลยนะครับ พอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยคู่แรกวันนี้นี่แหละครับของศึกเจ้ามวยไทยนะครับกรรมการผู้จัดการคุณเถลิงจุบำรุงนี่เอาประธานบอสคุณมาจนในสนามคุณธนยุทธนี่การตลาดคุณนิพนธ์เนียมเอ้าเตะขาไปเตะขาไปเอ้าโอ้ยฟันมา ล็อกไว้ล็อก เสียบไหมเสียบเอ้าตีขานะครับตีหน้าขาเลยทีเดียวสิงห์ชนะ เอาตีไปอีกเอามายังกรรมการแยก
นั่นแหละครับชื่อเสียงบารมีอาจจะเป็นรองนะครับทางด้านของชิงชนะ แต่ว่าตอนนี้เข้มข้นแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณสุรชัยผาโคตรครับผอ.วิทยาลัยการเกษตรเทคโนโลยีพัทลุงครับขอบคุณคุณวิเชียรดุวาดครับประธานสหกรณ์โคนมพัทลุงด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับก่อนที่จะตามยกนี้นะครับ อาจารย์ประภาสเพชรไทยพงศ์ขอเชิญชมครับศึกพยัคฆ์สัมพันธ์มวยมันวันเกษียณครับเสาร์ที่ยี่สิบสามก็คือวันนี้ครับ เจอกันที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีครับคุณสมคิดดียิ่งนะครับโปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันยืนยันว่าทุกอย่างพร้อมแล้วครับ รายการนี้จัดให้กับคุณสารัตน์รักพันธ์นะครับผู้จัดการไฟฟ้า เมืองปัตตานีครับวันเกษียณอายุราชการแล้วครับอขอเชิญชมนะครับวันนี้ครับเจอกันที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีครับกับศึกพยัคฆ์สัมพันธ์มวยมันวันเกษียณครับ
เอาลุ้นเลยฝ่ายแดงพันเอกน้ำเงินสิงห์ชนะนะครับ มวยรอบมาบินเอ้าขวาไปสองดอกติด พันเอกติดมาต่อยหน้ามาสิงห์ชนะเต้วมาโอ้โหพอฟัดพอเหวียงเลยนะครับสู้กันในพิกัดร้อยสามเล็กๆเอาขาไปต่อยนะเอาฟันมาฟันไป โอ้ขยมขยมขยมเอาเสียบมาเสียบไป มาคู่แรกวันนี้มันเลยนะครับนี่แหละครับศึกเจ้ามวยไทยเอานี่แหละครับประธานบอสคุณพจนนี่นี่กรรมการผู้จัดการคุณเถลิงคุณบำรุงเอาลุ้นเลยนะครับ ในสนามคุณจริยุทธ์หอมประเสริฐกิจการตลาดคุณนิพนธ์เอาเนียมถูกเอาขวาไป จับได้มาตัดเอาขมำไป
ปีสองแล้วครับเดินต่อครับสิงห์ชนะเอาละครับเดินเข้าไปนะครับต้องฝ่าดงแข้งครับ วงในตั้งแขนขวางหน้า แต่ว่าต้องทะเลาะแล้วครับต่อยกับพันเอกถ้าไม่ทะเลาะไม่ถึงตัวนี่มีโอกาสโดนเตะเถิดเทิงนะครับมาบนเวทีสุรชาติใบสมุทรแยกออกมาครับ
เนาะลุ้นต่อสิงห์ชนะชนอีกมาทีมงานมาเต็มมุมเลยนะครับสิงห์เอาขวาไปพันเอกขวาซ้ายมาสิงห์ชนะเอา นี่แหละครับคู่แรกวันนี้เอาต่อยลำตัวพันเอกสิงห์ชนะล็อกว่าเสียบขวามาเสียบไปพันเอก
อืมเอาละครับมาก็ได้แล้วแต่ว่าเนี่ยครับเจอ ตั้งกำแพงแล้วครับเจอขวางเอาไว้ครับยังตีไม่ได้ครับสำหรับอ่า พันเอก พริ้วอยู่แล้วนะครับอะไรนี่ต้องบอกว่าเนี่ยครับจอมลีลาอีกคนหนึ่งครับเอาแล้วครับศอกซ้ายหน้ามา แฝดพี่ของพันโทครับเสียแขกยืนอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็วันนี้รองผู้การนะครับ มาให้กำลังใจด้วยมาถอดมงคลด้วยล้มลงไปกองกับพื้นเวทีครับแยกออกมาอ่า อ่า นั่นแหละครับต้องมีสปิริตนะครับบนเวทีเข้มข้นแล้วครับ เปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้เข้มข้นครับพริ้วได้พริ้วไปแล้วครับพันเอกต้องบอกว่าอย่าหยุดพริ้วนะครับ
หาเรื่องตลอดนะครับสิงห์ชนะเอา ลุยต่อเอาลุยต่อมาทีมงานเต็มเต็มเลยนะครับเชียร์ให้กำลังใจเยอะ เอาสิงห์ชนะตีไป เอาล็อกไว้ตีได้ตีเอาอย่าอ่อนอย่าอย่ารอนะอย่า
นั่นแหละครับ
อย่าหยุดนะหมดยกก่อนครับโอ้
สนามมวยอบจจังหวัดพัทลุงนะครับไปดูคอมมานีจากขยี้กับรุกคาดครับ รายการนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับจากคุณสมัยสกุลเมตตารายการมวยนัดดีครับศึกดาวรุ่งพลังใหม่พันธมิตรแดนใต้ครับเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ครับเจอกันที่สนามมวยอบจจังหวัดพัทลุงแล้วครับคอมมานีจากขยี้กับรุกคาดครับคุณสมัยสกุลเมตตาครับ เทใจสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับบนเวทีตามต่อแล้วครับ
แหมโอ้โหคู่แรกมาฟันไปปักสาวแหวกมา ล็อกไว้โอ้โหสิงห์ชนะแกโหดเดินใส่อย่างเดียวนะครับ นี่แหละของบัวรอบมาบินนะครับคู่แรกวันนี้สู้กันในพิกัดแค่ร้อยสามแต่ว่าต่อยเกินตัวนะครับชนอย่างเดียวเลยทีเดียวสิงห์ชนะเอามานายล้วนๆทีมงานเยอะเอาไปเอาโอ้ยสวยโอ้โหอย่าหมดนะพระเอกอย่าหมดนะ
เอาละครับแยกออกมาครับสุรชาติใบสมุทรเดินต่อครับสิงห์ชนะ นักเรียนจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงครับเอาโอ้ยโอ้ยเจอศอกเอาเอาเอาโดนเหมือนกันครับทางด้านของสิงห์ชนะ
โอ้โหทะเลทลามาไม่ได้นะครับสิงห์ชนะโอ้ตีเพลินโดนศอกเลยเอ้ามาแต่แข็งแรงแข็งแรงชนอีก โอ้โหหน้าปูดแล้วนะครับสิงห์ชนะเอ้าพันเอกเอานายนายไปสิงห์ชนะแม่โอ้ยซ้ายโอ้โหกันดื้อจริงๆโอ้โหต่อยแบบมวยดังๆทั้งนั้นเอา
นั่นแหละครับจะกลับมาได้ไหมทางด้านของพันเอกนอกกับในแล้วครับชัดเจนนะครับแข้งกับเข่าแข้งขวามาสิงห์ชนะ ตาดวนอยู่แล้วครับ หนีเข่าออกไม้พันเอกนะครับไล่แขนเอาละครับเหน็บเข่าซ้ายมาสิงห์ชนะ ดื้ออยู่แล้วครับเด็กเกษตรดื้ออยู่แล้วครับ ในขณะที่ทางด้านของพันเอกนะครับ ลูกพ่อแว่นหลานพี่รองครับเด็กโรงเรียน
เอาพันเอกมาแล้วฟันไปโอ้ยนายตีไปพันเอกลุยเลยลุยเลยลุยเลยเอาซอยไปมาดูดีดูดูดีเลย
แล้ววุ่นแล้ววุ่นแล้ววุ่นแล้วครับท่านผู้ชม พันเอกขึ้นกลับมาได้แล้วครับช่วงท้ายปลายยกเอาละครับมาบิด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 หักแททิ้งไปโอ้โห หลายตลบเหลือเกินครับ
เอาลูกเอาสิงห์ชนะเตะไปพันเอกขวามาหนุมานเหินมาฟันไป เอา แม่ฟันปักษาแหวกรังเอายังไม่แตกยังไม่แตกฟันไปเอวฟันไปโอ้โห พันเอกเอาสิงห์ชนะตีคู่แรกวันนี้มันมันโยดมันโยด
โอ้โห ร้อนชาแล้วครับอุณหภูมิในสนามเวลานี้ครับ อ่า ไม่รู้ว่ากี่ตลบไปแล้วครับเอาละครับสิงห์ชนะไม่เดินนะครับ สิงห์ชนะไม่เดินครับช่วงท้ายปลายยกมาพันเอก แข้งขวาพลิกออกไป ตบโดยหมัดขวาครับ สิงห์ชนะดูเหมือนว่าจะช้าไปเลยครับ อ่าเอาละครับแข้งขวาพันเอก กลับมาสู่เกมได้แล้วครับตั้งต้นกันใหม่ครับสิงห์ชนะนี่แตกสองแผลแล้วครับ ใต้ตานะครับโหนกแก้มนั่นแหละครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับเดี๋ยวกลับมาตามความมันอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ จัดโดยคุณนิชาออนแล้วครับอุ่นเรือนครับ ขอเชิญชมนะครับศึกรวมพลสอนิชาออนครับยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้ครับ ที่โรงเรียนบ้านราชประสานจิตอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปกันต่อครับยกสุดท้ายครับสามนาทีสุดท้ายใครจะได้ตั๋วรอบชิงชนะเลิศครับพันเอกหรือว่าสิงห์ชนะ
เอาสิงห์ชนะชนอย่างเดียวพันเอกตั้งรับแล้วนะครับ เอาตีไปยังโอ้ทีมทีมที่มุมเต็มเยอะเอาชนอีกสิงห์ชนะนะครับอ้าวพันเอกตั้งรับไว้สิงห์ชนะเอาดับเครื่องชนดับเครื่องชนเอาขวาไปต่อยหน้าต่อยหน้าโอ้โหพันเอกเอา
อ่านะครับเอาละครับมีเท่าไรต้องใส่หมดแล้วทางด้านของสิงห์ชนะ เอาละครับกลับมาได้อีกหนึ่งเฮือครับ กลับมาได้หนึ่งก๊อกยังมีเวลาครับ นี่แค่ช่วงต้นยกเท่านั้นแหละครับพันเอกพลิกออกมาพลิกออกมาครับแม่บิด ไม่ให้เกาะตัวแล้วครับ แข้งซ้ายนำเข้าไปเพื่อที่จะจับในศอกขวามาต้องบอกว่าลุ้นกันระทึกเลยครับช็อตต่อช็อตนาทีต่อนาทีครับ
เอาลุ้นต่อเลยนะครับ เอาขวาไป เอามาหูหน้าแก หน้าแยกหน้าเอาหน้าผากแตกนิดหน่อยนะเมินถึงสิงห์ชนะแต่ก็ชนอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โหหาเรื่องอย่างเดียวนะครับสิงห์ชนะโอ้แต่ว่าพันเอกแกอาวุธหลากหลายหลากหลายล็อกไว้ล็อกไว้เอาตีไปยังตีไม่ได้
นั่นแหละครับ คนหนึ่งแข็งแรงอีกคนหนึ่งหลากหลายครับได้คนละอย่างดีคนละแบบเอาละครับ ไม่เดินแล้วครับ อ่าต่อยันสวนเกียรติเพชรเดชานี่ต้องบอกว่า ร้อนชาแล้วครับที่นี่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ฟาดไปสี่เส้นครับ มานัดต่อยันสวนอีกสองเส้นเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรหรือว่าชูทางด่วนอีกสองเส้นนะครับ นี่ชิงตัวรอบรองชนะเลิศครับ แล้วก็ยังมีเจ้าประเด็จศึก อีกหนึ่งคนนะครับในมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุ อ่าเดี๋ยวดูครับอย่างที่ตอนนี้มาถึงตรงนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานของตัวเองครับไม่เข้าแล้วครับ ที่เหลือก็วัดหัวใจกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านแล้วครับออกหน้าไหนครับ
นี่แหละครับของมวยรอบมาบินนะคู่แรกวันนี้นะครับโอ้โห สุดๆจริงๆเลยนะครับ ต่อยกันมันมากเลยคู่แรกของศึกเจ้ามวยไทยวันนี้นะครับ ฝ่ายแดงพันเอกน้ำเงินสิงห์ชนะนะครับ ใครจะเอาขวาไปถีไปทีหนึ่ง เอาแหมหลอกหลอกหลอก
เอาละครับพันเอกสิบสามไฟนะครับ อ่าไม่แพ้ใครครับ ในขณะที่สิงห์ชนะสี่ไฟล่าสุดก็ไม่ครบยกทุกไฟนะครับแต่ว่าวันนี้ครบยกแล้วครับ อ่า น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเฮือกสุดท้ายครับ อ่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างพอใจในผลงานของตัวเองครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับสองวาสามศอกครับ
อ้าว
ก็ไม่มีใครตำหนิแล้วครับเพราะว่าสี่ยกที่ผ่านมานั้นใส่กันแบบ อ่าเต็มเหนียวแล้วครับเต็มเกแล้วครับ อ่า หมดแล้วครับเสียงระฆังดังแล้ว ครบยกครับหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอการตัดสินรอการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ
นี่แหละ
แล้วก็มีรางวัลพิเศษมอบให้ครับใครชนะจะได้ตั๋วไปชิงชนะเลิศครับ
เอาลุ้นบนเวทีก่อนเลยครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ สุรชาติใบสมุทรนับใบแรกใบที่สอง แล้วก็ข้ามใบ ใบสุดท้ายนะครับไปไหนครับ เสมอครับเสมอไม่ไปไหนนะครับโอ้ คู่นี้ออกเสมอนะครับ
เอาละครับ คู่แรกเสมอกันไปและเป็นรอบรองชนะเลิศเป็นนัดตัดเชือกด้วยนะครับ
โอ้
เอาละ